สวัสดีทุกท่านค่ะ เช้าวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องของการให้ AI นะคะช่วยประเมินผลลัพธ์การทำงานตามนโยบายหรือแผนนะคะเราเคยมีความรู้สึกปวดหัวสับสนวุ่นวายไหมคะเวลามีแผนงานเข้ามานะคะหรือว่ามีนโยบายนะคะจากกระทรวงเข้ามานะคะหรือว่ามีนโยบายจากผู้นำผอ.เข้ามาอย่างเงี้ยเนาะจากหน่วยงานต้นสังกัด แล้วเราเนี่ยจะ ประเมินผลลัพธ์ตามนโยบายหรือว่าแผนการทำงานยังไงดีนะคะเมื่อวานเนี่ยก็ได้มีโอกาสนะคะไป coaching นะคะต้องบอกว่าไปสอนเนาะไปสอนนะคะให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะคะที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเนาะแล้วก็ทีนี้ค่ะสิ่งที่บอกว่าต้องบอกว่าสิ่งที่มอบให้นะคะกับสิ่งที่ต้องการเนี่ย มันมีอยู่เรื่องหนึ่งนะคะเมื่อวานเอาสิ่งที่มอบให้ก่อนนะคะสิ่งที่ไปสอนเมื่อวานก็คือว่าเรานำตัวชี้วัดเนี่ยมาเขียนเป็นงานวิจัย5บทได้ยังไงเนาะเราเริ่มจากข้อมูลที่เรามีอยู่นะเราต้องภาคภูมิใจจากข้อมูลที่เรามีอยู่แล้วก็เราก็นำข้อมูลนั้นนะคะมาเขียนทีละส่วนทีละส่วนทีละส่วนโดยเริ่มจากผลลัพธ์นะคะในบทที่4แล้วก็ย้อนกลับไปเขียนในบทที่3ย้อนกลับไปเขียนในบทที่1เนาะ เนี่ยนี่คือกระบวนการนะคะที่สอนเมื่อวานแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากได้ก็คือว่า เอ๊ะ เราเนี่ยนะคะ หน่วยงานของเราองค์กรของเราเนี่ยรับนโยบาย รับแผนนะคะต่างๆจากกระทรวงเนี่ยเยอะนะคะจากหน่วยงานต้นสังกัดนี่แยะ เนาะแล้วคนทำงานอย่างเราเนี่ยนะ คนทำงานอย่างเราเนี่ย นะคะโดยเฉพาะผู้นำเนี่ยผู้บริหารเนี่ยจะทำยังไงดีเนาะ สิ่งแรกนะคะพวกเราอยากรู้ใช่ไหมคะว่าเราจะทำยังไงดีนะคะโดยเฉพาะถ้าเราเป็นหัวหน้าเนาะแล้วก็รับนโยบาย สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือว่าจะต้องให้ AI ค่ะ นะคะดูนโยบายหรือแผนนั้น แล้วก็แปลงเป็นตัวชี้วัด นะคะแปลงเป็นตัวชี้วัดที่อะไรคะที่สอดคล้องกับ โรงพยาบาลของเราที่สอดคล้องกับโรงเรียนของเรานะคะแล้วก็ พอแปลงเสร็จนะคะแปลงเป็นตัวชี้วัดเสร็จปรับตัวชี้วัดนั้นให้สอดคล้องกับหน่วยงานหรือแผนกของเรา พอปรับตัวชี้วัดเสร็จนะคะสร้างรูปแบบการเก็บข้อมูล สร้างรูปแบบการเก็บข้อมูล แล้วก็ให้ AI เนี่ยพอเราเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะสมมติว่าเป็นรายเดือนอะไรอย่างเงี้ยจะเห็นว่าแบบไม่ได้ใช้โปรแกรมอะไรให้มันยุ่งยากวุ่นวายนะคะ เราลองฟังดูนะคะ แปลงนโยบายนั้น แผนงานนั้นนะคะในระดับองค์กร นะในระดับองค์กร แปลงเป็นตัวชี้วัดในระดับองค์กร พอแปลงตัวชี้วัดเป็นในระดับองค์กรเสร็จ เราแปลงตัวชี้วัดนั้นเป็นระดับหน่วยงานหรือแผนก โดยใช้ AI ช่วยเข้ามา แปลงทีละขั้น แล้วก็เป็นยังไงคะ แล้วก็แผนกเนี่ยเก็บตัวชี้วัดของแผนก องค์กรเก็บตัวชี้วัดขององค์กร แล้วยังไงต่อคะ พอเก็บตัวชี้วัดเราก็ให้ AI ทำการวิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์ผลลัพธ์ที่เราเก็บในแต่ละเดือนนะคะ วิเคราะห์การวิเคราะห์เนี่ย เวลาเราประเมินผลการทำงานเนี่ย มันไม่ใช่วิเคราะห์เฉพาะตัวเลขออกมาเนาะนะคะ ตัวเลขเนี่ยใครก็ทำได้ แต่การวิเคราะห์เนี่ยเราต้องให้ว่า เอ๊ะ ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยมันสอดคล้องนะคะ หรือต่ำกว่ามาตรฐานของแผน สอดคล้องสูงกว่าต่ำกว่านะคะมาตรฐานของแผนงานหรือสอดคล้องกับนโยบายที่ให้ไว้ไหม แล้วทีนี้เราจะมีการพัฒนาต่อยอดยังไง อันนี้คือเราให้ AI ช่วยคิดนะคะ ว่าเราจะพัฒนาต่อยอดจากผลลัพธ์ที่ออกมาได้ยังไง หรือมันมีจุดไหนที่มันแบบมันเป็นจุดอ่อนเนาะเราจะทำอะไรต่อกับจุดอ่อนนั้น แล้วเราจะมีโอกาสพัฒนาได้ยังไง นี่คือการใช้ศักยภาพนะคะ ศักยภาพของ AI ในการช่วยระดับผู้นำในองค์กรในการประเมินผลลัพธ์ตามนโยบายหรือแผนที่ส่งตรงมาอีกทีเนาะ อีกทีเนาะนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ เพื่อว่าหลายท่านเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าโอ๊ยอยากจะให้ครูหลินไปสอนเรื่องนี้นะ เพราะว่ามันทำให้ลดอาการไมเกรนของผู้บริหารได้นะคะ หรือว่าแบบมันช่วยชีวิตแบบนะคะ แบบหัวหน้าหลายๆคนเนาะนะคะ เดี๋ยวฟังกันอีกนิดนึงนะคะ ฝากกดแชร์คนละ1แชร์เนาะ กดหัวใจคนละ1ดวงนะคะเรารีวิวอีกรอบนะคะ เป็นครั้งที่3นะคะ ก็คือว่านำนโยบายหรือแผนนั้นขั้นแรกนะคะนำนโยบายหรือแผนนั้นให้ AI วิเคราะห์นะ ให้ AI วิเคราะห์เป็นตัวชี้วัดในระดับองค์กรที่สอดคล้องกับแผนหรือนโยบายนะคะพอขั้นที่2แปลงตัวชี้วัดนั้นให้สอดคล้องกับหน่วยงานหรือแผนกเนาะขั้นที่2หน่วยงานแผนก แล้วมันก็จะมีแผนกหลากหลายใช่ไหมโดยเฉพาะในโรงพยาบาลเนี่ย OPD มั่งละนะคะ ENT มั่งละ สูมั่งละตามั่งละ ให้แต่ละหน่วยงานนั้นนะคะ รับตัวชี้วัดในระดับองค์กรย่อยออกไปอีกนะคะย่อยออกไปอีก เสร็จแล้วเราก็เก็บตัวชี้วัดนั้น เนาะเก็บตัวชี้วัดนั้น ไปให้ AI ประเมินผล การให้ AI ประเมินผลเนี่ยประเมินผลว่าตัวชี้วัดที่เราเก็บเนี่ย สอดคล้อง นะสอดคล้องเป็นไปตามเป้าหมาย ต่ำกว่าเป้าหมายสูงกว่าเป้าหมายอย่างไร และเราจะ พัฒนา ตัวชี้วัดพัฒนากระบวนการทำงานพัฒนาผลลัพธ์อะไรเพิ่มได้อีกไหมนะคะนี่คือสิ่งที่แบบว่าต่อยอดจากการสอนเมื่อวานเนาะนะคะมันเป็นระดับหน่วยงานองค์กรนะคะในการใช้ AI เนาะพวกเราลองนำไปใช้ดูนะคะแล้วว่าวันนี้เนี่ยคุณหญิงก็จะไปสอนเรื่องนี้ด้วยนะคะสอนเรื่องนี้ด้วยให้กับหน่วยงานแห่งหนึ่งนะยังอยู่ที่เพชรบุรียังไม่ไปไหนเลยค่ะนะคะเนาะ โอเคทักทายกันหน่อยวันละนิดวันละหน่อย นะคะ ฝากกดแชร์หน่อยนะคะคนละ1แชร์ก็ยังดีนะคะเผื่อว่าแบบช่วยลดช่วยเพื่อนด้วยนะเพื่อนช่วยเพื่อนนะคะเพื่อนช่วยเพื่อนมีคำถามเข้ามาไหมคะ สวัสดีค่ะคุณอรุณีคุณแม่ลังนะคะ นะคุณ มาม่ามาม่าโมนะคะคุณเตนาคุณเตนาช็อปคุณทวีนะคะคุณงามตาคุณพ่อเอกแม่จาลูกนะคะ นะและอีกหลายๆท่านนะคะทาง Facebook นะคะฟัง Facebook ฝากกดคนละหนึ่งแชร์เนาะโอ้ยังไม่ตื่นกันเลยเช้านี้นะคะ นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มามอบให้ยามเช้าวันนี้นะคะอาจจะแบบดูสูงเกินเอื้อมนะแต่ว่ามันเป็น สิ่งที่บอกว่ามันโดนใจผู้บริหารนะคะในระดับผู้บริหาร แล้วทีนี้เนี่ยเราสามารถที่จะนำตัวชี้วัดนั้นเนี่ย นะคะที่เราเก็บข้อมูลเนี่ยในการ support แผนหรือนโยบายเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำข้อมูลตัวชี้วัดเหล่านั้นนะคะไปทำเป็นงานวิจัย5บทได้เนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เนาะ น่าจะ ถึงเวลาแล้วที่เราต้องไปเริ่มต้นการทำงานในเช้าวันใหม่ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ